เนี่ย
BenzBChannel มาแล้วจ้า พี่คะ อารมณ์ มันเหมือนเยลลี่มากเลยค่ะหิมะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมันคือผงอันนึงที่ใส่น้ำแล้วมันจะพองมาค่ะ มันคือบีเอ็ม ตรงเนี้ยเหรอ
โอเค ระวังลื่นตอนนี้ เดี๋ยวบีเอ็มจะเข้าไปเล่นแล้ว
เกมนะเกมนี้ ความเจ็บไม่ลายๆนะแม่ นี่ค่ะหิมะนุ่มมาก แบบพิซซ่าไหมคะ
ผม พี่เบนน่าจะใส่ไม่ได้
ได้ป่ะเบน ไม่ได้
นั่งลงเลย
ดึงตรงนี้ค่ะตรงนี้พี่ดึงไม่ค่อยได้
อันนั้นใหญ่สุดแล้ว
หนูดึงข้างหลังตรงนี้ค่ะดึง ได้ไหม
ผมดึงไม่ค่อยได้ โอ้ไม่ได้ได้เปล่า
ได้โอ้โหเกือบไม่ได้เข้าแล้วดิ
เอา ไปก็ลื่นไงท้องอ่ะเบนเอา กินน้อยๆหน่อยนะ บีเอ็มอย่า
ขอลังได้ไหม
ได้แล้วเบน
ค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะอยากจะมาทำพิซซ่า ทำพิซซ่าก่อนให้มันวงกลมแล้วก็บีบลงไปบีบลงไป ดูนะ
หมู่บ้านมรดกโลกที่เราเคยไป
วินุ่มมากเลยนะคะแม่ลองจับไหม ไม่เย็น
นิ่มจริงด้วยค่ะแต่ว่ามันไม่เย็นนะคะ
ถ้ามันไม่เย็น
มันเหมือนเป็น
มันคือเยลลี่
มันเหมือนเยลลี่
มันคือผงเยลลี่ บ้านวงกลมไม่เผ็ด ที่มันมีที่ปั๊มบอลมาก็ดีนะ ที่ปั๊มบอลมาเนี่ย นี่นุ
โดนหัวน้องนะ
ที่มันเป็นฟองอ่ะ เอาผสม ฟอง มันเย็นเย็นนิดนึงนะคะ แต่มันไม่ค่อยเย็นมาก มันทำภูเขากันนะ อ่ะ ชั้นเลยไหม
Snowman
ทำอะไรดีคะ
ขึ้นมาหนี แล้วก่อนแม่ต้องอาบน้ำไหมเนี่ย
ฟองนะคะ อยากจะมาทองทำ snowman นะ ลองปั้นดูจะเป็นยังไงมันเหลวนะคะ ตอน เห็นไหมคะมันเหลว มันเหลวแล้วปั้นยากเลย เห็นไหมมันจะไม่ติดกันตอนผสมกับฟองนะคะ ผสมฟองเนี่ยหาฟองก่อน หาฟอง นุ่มมากเลย บอกว่าห้ามปาใส่เพื่อแต่ ปาตรงผนังเหยียบพื้นก็ได้นะ เดี๋ยวนี้เหนียว นะสีเนี่ย ตอนปูใช่ไหมเหมือนหิมะจริงมากเลยตอนเหยียบอะตอนเหยียบอะเราเหยียบบนหิมะที่มันเหลว เป็นลูก
Snowman สำเร็จไหม
ยังไม่สำเร็จเพราะยังไม่ได้ทำตัวมันก่อน โอเค
ตอนนี้วากับเบนซ์กำลังจะทำ
โอเคมาปั้นหัวเลย
เป็นรูปภูเขาไฟฟูจิแล้ว
นี่ดูของเราดิ หิมะเหลวเราจะมาสมกับหิมะธรรมดา พี่รู้จักอะไร
ไม่ได้เป็น snowman เลย หยึกหยุยหยึกหยุย มีตัวอะไรอยู่ในนั้นเนี่ย หนึ่งสองสามวาย
โอ้ยแล้วอะ ทุกแถวเนี้ยมันจะมีหมดเลยหิมะเหลวว่ามันโดนตก นิดนึงมันไม่เย็นเลย
เย็นนิดนึง มันเหมือนเยลลี่เลย
เดี๋ยวมันก็เหมือนเยลลี่นะ
นี่
เฮ้ย
แห้งแปะ
พี่เป็น
หิมะถล่ม
กับหิมะเหลวที่ใส่หิมะเหลว โอ้ยพี่เป็นต้องเป็น ทำลายกองเนี้ย โอ๊ย เดี๋ยวอ่ะ โอ๊ย มันจะขึ้นได้
ทำลายเลย
ไม่ได้
ไปวาระวังลื่นนะลูก
หนึ่งสอง เรามาปั้น snowman ยักษ์กันเถอะ อันนี้เป็นแบบหิมะแบบไม่เหลวไม่เหลวกับนี้แบบเหลวนะ ผสม
มันเป็นก้อนได้ไหม
ได้ค่ะนี่ แต่เมื่อกี้เราต้องทำแบบขอหาหิมะก่อน นี่ค่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะ เราต้องเปลี่ยนคนอื่นเข้าบ้างแล
ไม่ตอนสุดท้ายแล้วนี่
้ว ไม่ค่ะยังมีอีกค่ะ
เขาบอกว่าตาสุดท้ายแล้ว
โอเค สวยมากเลยค่ะ ไปค่ะ เราจะต้องไปกันแล้วค่ะวันนี้
ฝากกดติดตามช่องเบนบีชแนลด้วยนะคะ
ไปค่ะ ไปถอดรองเท้า บ๊ายบาย